บ้านพูนทราย ประวัติบ้านพูนทราย เดิมเป็นส่วนหนึ่งของบ้านโพนชาย ตำบลบ้านชบ และได้แยกออกมาเป็นหมู่บ้านใหม่ ในปีพศ สองห้าสามหนึ่ง เนื่องจากประชากรเพิ่มขึ้นจนยากต่อการปกครอง วิถีชีวิตของชาวบ้านในอดีต พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ ปัจจุบันยังคงยึดอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่นทำนา ทำไร่ เลี้ยงสัตว์เพื่อจำหน่าย นอกจากนี้ยังเป็นหมู่บ้านเชิงวัฒนธรรม มีชนพื้นเมืองอาศัยมาหลายร้อยปี และมีปราสาทขอมโบราณ ปราสาทยายเหงา เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน ชาวบ้านนับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาท้องถิ่นสามภาษา ได้แก่ ส่วย เขมร และลาว ชุมชนมีความผูกพันกับธรรมชาติ และความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังมีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เช่นการจักสานไม้ไผ่ ปลูกผักปลอดสาร ทำขนมไทย แปรรูปสมุนไพรและผลผลิตทางการเกษตร เสน่ห์ชุมชนบ้านพูนทราย ด้านอาหาร ลักษณะอาหารชาวบ้านพูนทรายจะเป็นอาหารพื้นบ้าน ของชาวอีสานเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนมากจะเน้นไปกับอาหารที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติเป็นหลัก เช่นแกงไก่ใส่หยวกกล้วย ทำไช่มดแดง แกงขี้เหล็กหอยขม ไข่เจียวสมุนไพร หมกหน่อไม้ น้ำพริกไก่บ้าน น้ำพริกไข่มดแดง คู่กับข้าวหอมมะลิร้อนๆ จากบ้านพูนทรายที่เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีอีกที่หนึ่งของอำเภอสังขะ เป็นต้น ด้านการแต่งกาย มีเอกลักษณ์ด้านการแต่งกายด้วยผ้าพื้นเมือง ผู้ชายจะใส่เสื้อแขนสีอ่อนหรือเสื้อหม้อห้อมแขนสั้น นุ่งสรงผ้าขาวม้าคาดเอว ส่วนผู้หญิงนั้นจะนุ่งผ้าไหมมัดหมี่ลายโฮสีเข้ม ใส่เสื้อลายลูกไม้สีขาวหรือสีอ่อน ห่มผ้าสบายสีต่างๆ ตามแต่โอกาสที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ ด้านที่อยู่อาศัย สถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้บ้านพูนทราย นิยมสร้างบ้านเรือนมีสองลักษณะด้วยกันคือ บ้านพักอาศัยเป็นแบบสองชั้น และบ้านชั้นเดียว หรือบ้านปูนซีเมนต์ ด้านประเพณีวัฒนธรรม ชาวบ้านพูนทรายมีขนบธรรมเนียมประเพณียึดปฏิบัติตามฮีสิบสองของสิบสี่ เหมือนกับชุมชนชาวบ้านอีสานทั่วๆไป และจะมีประเพณีที่สำคัญของชุมชนคือ บุญข้าวจี่ เดือนสาม เซ่นไหว้ศาลปู่ตาเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ เดือนสาม บูชาปราสาทยายเหงา เดือนสี่ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ เป็นต้น ห้า ด้านภาษา เป็นชนพื้นเมืองที่อยู่ในหมู่บ้านมานานหลายร้อยปี มีหลายชาติพันธุ์อาศัย อาทิ ส่วยหรือกุย จะมีมากที่สุด ส่วนรองลงมาคือขแมรหรือเขมร และลาว ด้านอาชีพ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่นทำนา ทำไร่ ปลูกผัก หาปลา เก็บของป่ามาเป็นอาหารและจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ทำอาชีพเสริมเช่น จักสานไม้ไผ่ ไม้กวาดทางมะพร้าว แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเป็นต้น ด้านความเชื่อ คนในชุมชนส่วนมากมีความเชื่อในผีสางไสยศาสตร์ ทัศนคติทางความเชื่อจึงเป็นไปตามแบบวิธีการส่วยและเขมร เช่นความเชื่อเกี่ยวกับผีสาง ทุกเดือนสามก็จะพากันไปเซ่นไหว้ศาลปู่ตาในหมู่บ้าน การรำมนวดเป็นพิธีกรรมที่คนในครอบครัว รวมญาติ มาทำพิธีเพื่อให้ร่างทรงได้ดูว่า มีสาเหตุของคนในบ้านที่เจ็บป่วยเกิดจากอะไร เมื่อทำแล้วจะหายป่วยเป็นต้น ด้านศิลปะพื้นถิ่น ศิลปะพื้นบ้านที่ชาวพูนทรายนิยมละเล่นสืบทอดกันมา ได้แก่การรำบายศรีสู่ขวัญ เป็นการรำที่นิยมกระทำสืบต่อกัน เชื่อว่าการรำบายศรีสู่ขวัญนั้น จะกระทำเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ดี